จากผู้บริหารสู่ศิลปินอาร์ตวศินวรรณพฤกษ์ศิลปินหน้าใหม่ค่าย Alley1Records เปิดตัวเพลงซิงเกิลแรก Thank You 10 วัน 100,000 วิว ซึ่งเพลง Thank You ซิงเกิลแรกแนวป๊อปโซลได้สตรีมมิ่งพร้อมกันทั่วประเทศเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา
ครับจริงๆงานในวันนี้เป็นงาน อยากจะเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาฟังเพลง มาจิบกาแฟนะครับ แล้วก็ มาถ่ายรูป มาเหมือนมาพบปะสังสรรค์กันนะครับ โดยที่ผมได้ชวนค่ายเอเลวันแล้วก็น้องๆศิลปินมามอบความสุขให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาพี่น้องสื่อมวลชนก็ให้การสนับสนุน แล้วก็ดูแลผมมาเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลา 15 ปีที่ผมอยู่ในวงการระบบขนส่งทางรางทุกท่านก็ดูแลผมอย่างดี วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ผมมาอยากที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ โดยที่มีศิลปินแล้วก็มีพี่ต่อมค่ายเอเลวันมา ผมรู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากที่ค่ายเอเลวันต้อนรับผม ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่วันนี้มีแตงโม มีเอส มีกริด นักร้องจาก The Voice มาร่วม เปิดโชว์อันนี้เป็นเกียรติที่สุดของผมนะครับ และผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่สละเวลาในวันเสาร์มาพบปะกันด้วยครับ
Thank you เพลงซิงเกิลแรกของอาร์ตวศินมีกระแสการตอบรับที่ดี โดยมียอดวิวใน YouTube ถึง 100,000 วิว หลังจากปล่อยออกมาได้เพียงแค่ 10 วัน นับเป็นปรากฏการณ์ที่ทำเอานักร้องหน้าใหม่รุ่นใหญ่วัยเก๋าถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว